กราบสวัสดีค่ะมื้อนี้แอดมินก็ได้มีโอกาสมาติดตามคุณลุงเต็บอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งครั้งที่ผ่านมาคุณลุงเต็บว่ายังบ่ได้ตัวเลข แต่ครั้งนี้บ่พลาดค่ะ ลุงเต็บว่าได้มาสองตัว จังๆ แต่ว่าจะเป็นตัวใดนั้นเราต้องไปสอบถามกับลุงเต็บกันเองเลยค่ะว่า ลุงเต็บได้ตัวใดมาฝาก FC บ่เว้าหลายค่ะ ไปฟังจากปากลุงเต็บกันเลยค่ะ
วันนี้เพิ่นมาบอก
กราบสวัสดีคร
ครับคัรับครับ
บลุงเต็บกราบสวัสดีครับกราบสวัสดีครับพ่อ
ครับครับผมครับสวัสดีครับคุณพ่อ
สวัสดีครับแม่เจ้าของพื้นที่ครับผมเนาะคุณพ่อรัฐ
แม่นอยู่
เอาไปมาล่าวายครับ ผมเอาก็ต้องมาสถานที่เพิ่นก็ต้องเคารพเพิ่นสักหน่อย ฝันว่าจังไดก็ลุง
ตัวนี้ฟันน้อยแห้ง
ฝันหน่อยแห้งเอาบอกความฝันให้ฟังก่อนว่าไปจังได
ตัวนี้บ่ได้ฝันเลยนะ
บ่ได้ฝันเลยบ่
คือบ่ฝันนะคือว่า
ความฝันนั่นเด้ว่าจังไดเอาความฝันก่อน
ตัวนี้ ความฝันนั่นคือว่าบ่มีดอก
บ่มีเลยบ่
บ่มีเลยความ
เอาที่ลุงได้นี่ลุงได้แนวลักษณะใด
ไปหาเพิ่นเพิ่นก็บ่มีหยังให้เพิ่นว่านี่เอาตัวนี้ไปเพิ่นว่า
ไปไสครับนี่
นะ
ไปไส
ไปอยู่ภูพุ่นล่ะเพิ่นว่านี่
ไป ผู้อีหยังก่อนล่ะ
งานไกลไปแล้วเพิ่นว่าเอ้านี่เอาตัวนี้ไปเฮาบ่มีหยังให้โตดอกเพิ่นว่าเอ้าเอาตัวใดเพิ่นก็เขียนใส่กระดาษมา
ผู้ เขียนใส่กระดาษให้เลยสามตัวเลยบ่ลุง
บอกคุมเดียวสองตัว
โอ้บอกคุมเดียวสองตัวครับท่านผู้ชมบอกผิดเนาะเพราะเที่ยง
นะ
เกินคลิปผิดครับผมเพราะว่าลุงเตบว่าให้ตัวเดียวแขนๆเพราะเที่ยงก็คิดว่าเป็นสามตัวเนาะอาจารย์กราบขอโทษขออภัยเด้อครับท่านผู้ชมลุงเตบว่าเพิ่นให้ชุดเดียวครับสองตัวก่อนเฮาจะไปฟังตัวเลขสองตัวย้อนคลิปเก่าให้ฟังแน่ลุงบอกผมไปอีหยังก่อนคลิปที่แรกนั่นของงวดนี่ลุงบอกผมว่าอย่างไรก่อนฮะ
บางงวดนี้
ครับ
บอกไปแล้วนั่นบอก
แม่นที่บอกไปแล้ว
แต่บอกไปแล้วนั่นว่าเพิ่นไปกลกระชายได้กองหนึงบัดกองเป็นเก่าเนาะมันกดในหน้าค่อยว่าก้าวหาลาง
เก้าหาลางก้นกระชาย
ใช่
หัวกระชายนะครับผมที่ไปใส่
นั่นล่ะ
แกงคล้ายๆว่าแกงส้มหรือว่าพวกเฮ็ดน้ำยาข้าวปุ้นอย่างสินะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ลุงเจ็บก็เลยตีให้ว่าเป็นกระชายนี่เป็นหาหรือว่าจังไหนเป็นหาแต่ว่ากองนี่เป็นเก้า
เป็นอาหาร เป็นก่อนเป็นเก่า
แต่ว่ามีกองเดียว
มีกองเดียว
กองใหญ่ๆเลย
กองนี้เลย
แต่ว่ากตีแปลกก็คนอื่นอยู่ครับท่านผู้ชมเพราะว่าเนาะพ่อเนาะตามจริงกองหนึ่งไม่ต้องตีวันหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
เหรียญพันฝ่าที่ว่าอัน13โมเมนต์เลย
แต่ว่าเป็นหยังลุงเตพอจะตีเป็นกองเป็นเก้า
กองก็เป็นเก่า
โอ้ก็เลย
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ในหน้าเด้
โอ้อยู่ในหน้า
เพิ่นปลูกในหน้า ในนาเลยเป็นหา
โอ้ หัวกระชายบ่ได้เกี่ยวครับท่านผู้ชม หัวกระชายนั่นเคียงจะเป็นกอง แต่ว่าลุงเต็บว่าผูกอยู่ในนา นาเลยเป็นห้า
นาจะเป็น
กองเลยเป็นเก้า
ความเป็นเก่า
เลยตีให้
95
95เป็นลาง
ล่าง
วันนี้สองตัวนี้เป็นบนบ่ลุง
โอ้โหเลย เพิ่นบอกมา เพิ่นธรรมดาเลขนี่คันเขียนมาเนาะมันต้องหะอยู่เต็มหนึ่งเลย ธรรมดามัน
ใช้ก็ลุง
หะอยู่เต็มหนึ่ง
ฮะอยู่แต้มหนึ่งโอ้อาจจะผิดแต้มหนึ่ง
หันแต่ที่แต้มหนึ่ง
โอ้อันนี้ลุงเต็บเพิ่นบอกไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกว่ามันอาจจะผิดพลาดอยู่แต้มหนึ่ง
แต้มหนึ่ง
ให้ท่านผู้ชมลองขึ้นลงเอาเองครับผม
แม่นอยู่
อย่าตรงคักหลายเพิ่นว่าเพราะว่าเพิ่นเคยได้จังซั่นแม่นบ่ลุง
แม่นอยู่
ถ้าเพิ่นจะเขียนให้หรือว่าเพิ่นมากระซิบบอกนี่ มันจะขึ้นลงแต้มเดียว
แต้มเดียว
แต่ว่ามันเคยมีว่าที่ว่าตรงเลย
ตรงเลยเขางวดว่าหั่นบอกล่างบอกบน
เอาครับผมเนาะ
<laughs> นั่นละ
เอา ไปฟังเบิ่งกับลุงเต็บครับผมบัดนี้ว่าที่เพิ่นเขียนให้ใส่กระดาษตัวแดงจึ้งครึ่งสองตัวนี่เป็นตัวใดเนาะตัวใดลุงเปิดขึ้นไปมื้อนั้น
เพิ่นให้ซองสี
24 24ชุดเดียวเลย
สองสีคันตามโตก็คือ624
เป็นหยังหกมันจะใส่ลุง
เอาก็เอามานำหันละ
โอ้จะมีเจ้าที่อีกหรือว่าเพิ่นมากระซิบอีกน้ำก้น
แม่นอยู่
จังซี่แม่นบ่
แม่นอยู่
ลุงขึ้นไปมาที่เท่าไหร่ครับนี่
ตัวนี้พระกำลังเข้ากรรมอยู่
เพิ่นยังเข้ากรรมอยู่
เพิ่นบ่ทันฮอดได้พุ่นแล้วเกือบออกพรรษาพุ่นแล้ว
โอ้ออกพรรษาเพิ่นว่าจังสิออกจากเข้ากรรม
แม่นอยู่
ลุงเต็บขึ้นไปวันที่เท่าไหร่ครับผม
วันพระ
ขึ้นไปวันพระมันตรงกับวันหยังเหรอ
แต่ให้เพิ่นออกจากกรรมก่อนเพิ่นจะเข้ากรรมอยู่ประมาณ15มื้อนะนี่นับจากนี้ไป
มันเกี่ยวกันบ่ลุงกับตัวเลข
เกี่ยวกันอยู่
มันหมายความว่าจังไดเอาเว้าอธิบายให้ฟังแหน่เนาะ
แต่ว่าตัวนี้เนาะเพิ่น
ครับ
ว่าไฟไปแล้วบ่แม่นไฟฝันอยู่ในนี่เพิ่นฝันอยู่ตังผู้บัดนี้เพิ่นบัดผมอยากได้ผมก็ไปเลยนะเพิ่นว่าเอาบ่มีหยังให้แล้วเพราะว่าเอาบ่มีหยังให้ก็แล้วแต่ตัวแต่จังหน่อยเพิ่นก็
โอ้พอเที่ยงเข้าใจแล้วครับท่านผู้ชม ลุงเตบเพิ่นจะไปบ้านพระไปนั่งสมาธิแต่ว่าจะมีครูบาอาจารย์เพิ่นอยู่เทิงเขาหงอนไก่ครับผมผู้หงอนไก่เนาะเพิ่นเข้ากรรมอยู่หั่นเพิ่นนิมิตเพิ่นฝันบอกง่ายๆซะแม่นบ่ลุง
ครับ
พอเที่ยงเข้าใจถูกบ่เพิ่นฝันแล้วเพิ่นก็เลยว่ามีเจ้าที่เจ้าทางมาบอกจังซั่นจังซี่เพิ่นก็เลยบอกลุงเต็บมาอีกขั้นหนึงแม่นบ่
ครับ
ครับผม นึกว่าแต่ลุงเต็บไปนั่งไหลเห็นลอยมาเอาเองน่ะแหม โอ้
ตัวนี้บ่ได้ บ่ว่าพระสิเข้ากรรมแล้วบ่ไปรบกวนเพิ่นนะ
โอ้
ให้เพิ่นอยู่
มีแต่ไปเอา มีแต่ไปเอาตัวเลขซื่อๆ
คันเจ้าของไปนั่น ข้อยก็ไปนั่ง นั่งเอา
แต่ว่ามื้อนั้นได้นั่งสมาธิบ่ลุงมื้อนั้น
นั่งอยู่ นั่งอยู่
บ่มีอีหยังเลยบ่ โอ้
แล้วเพิ่นก็ให้เพิ่นไปพุ่นเลย ไปเลย เพิ่นก็ว่าบ่มีหยังให้แล้ว
โอ้ เพิ่นว่าบ่มีหยังให้แล้วก็เขียนใส่กระดาษให้เลย
ใส่กระดาษ
ตัวเดียวแขนๆ ชุดเดียวสองตัวครับผม ชุดเดียวสองตัวเนาะ เป็นสองตัว ลุงเต็บบ่บอกว่าบ่ได้เน้นว่าเป็นบนเป็นล่าง บ่คือ 59 59 ลุงเต็บบอกว่ามันจะมาล่าง แต่ว่า 24 นี่เพิ่นว่าบ่ฮู้จักคือกัน มันจะมาบนหรือมาล่างเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เข้าใจแล้วบัดนี้ครับท่านผู้ชม
คันมันขึ้น ขึ้นแต้มหนึ่งเลย คันลง ลงแต้มหนึ่ง
คันขึ้น ขึ้นแต้มหนึ่ง คันขึ้นก็จะเป็น 25 คันลงก็เป็น 23 ห่วย เฮ้ย สิมาตัวกลับไว้แท้
อ๋อ
เอาแม่นตัวก็ลงมาเนาะพ่อเนาะ มันจะเป็นตัวกลับตัวเนาะ
แล้วแต่
เนี่ยมันออก 32 ก็จะเป็นตัวกลับ ก็จะเป็น 23 นั่นตัว
<laughs> แล้วที่จะคิดได้ตัวนี้ แล้วที่จะคิดได้ ก็ว่ามันมีเท่านั้นนะ ถ้ามันธรรมดามันจะลงอยู่แต้มหนึ่ง มันจะขึ้นอยู่แต้มหนึ่ง
โอ้ มันจะเป็นจังซั่นมันซะ เข้าใจแล้วครับบัดนี้ มันจะมีอยู่ขึ้นแต้มหนึ่ง ลงแต้มหนึ่ง 24 มันก็ขึ้นก็เป็น 25 เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ลงก็เป็น 23
แม่นอยู่
ถ้าตัวท้ายมันขึ้นมันลงนะครับผม ถ้าตัวหน้ามันขึ้นมันลง มันก็จะเป็น 14
04
กับ 04 ว่าแล้ว 14 กับ 34 นั่นตัว 14 กับ 34 ถ้ามันลงมันก็จะเป็น 14 ว่าตัวหน้า แม่น คันขึ้นก็เป็น 34 แต่ว่าเลขสามตัวลุงเต้บอกว่าเป็น 624
ถ้ามันออกตรง ออก 42
ออก 42 แม่นบ่ลุง
คันมันตรงไหน
คันตรง
ต้องกลับเลข
โอ้ คันตรงมันจะเป็น 42 เลย
ต้องเป็น 42
เป็น 24 นี่ยากกว่า 42 แต่ว่ามันก็เป็นเลขตัวนี้อยู่
เออ มันเป็นเลขตัวนี้อยู่ แต่ว่าถ้ามันตรงมาเลขนี่ต้องกลับ
โอ้ ต้องกลับเลย คันเข้าเต็มๆ นี่
ต้องกลับเลย
แต่ลุงเต็มเพิ่นบอกว่า ตามจริงครูบาอาจารย์ที่เพิ่นอยู่หั่นเพิ่นนึงเข้ากรรมอย่างเพิ่นเขียนให้ 24 ตัวเดียว แต่ลุงเต็มว่ามีคนมากระซิบบ่ มีไพ่มากระซิบข้างหูบ่เลข 6 <laughs> เนี่ยตัวลุงเต็มบ่บอกที่มาที่ไปเนาะ
แม่นอยู่
เพิ่นก็สิว่าได้ยินเสียงแว่วๆ มาจังซั่นตัว มีคนมากระซิบเพิ่นนั่งสมาธิ ก็เป็นลักษณะนั้นตัวเนาะ
แม่น
ลองเบิ่งครับท่านผู้ชมเนาะ เพราะว่าพ่อเทืองก็บ่ได้ว่ามาติดตามตัวเลขกับลุงเต็มโดยที่ว่าอันนี้อย่างเดียวครับท่านผู้ชม โดยเหตุบังเอิญอย่างเดียว เพราะว่ามีชาวบ้านหลายคนหลายท่านเพิ่นเว้า เพิ่นว่า เออ คันลุงคนนี้ ลาวเลขลาวมักถืกเด้ เพิ่นว่า เพิ่นจะเฮ็ดถืก บ่ฮู้จักคือกันว่าเฮ็ดแนวใด แต่ว่าคำว่าสูตรมันก็บ่แม่นสูตรครับ แต่ว่าก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าสิ่งลี้ลับเราบอกลุงเต็มเนาะ บอกผ่านครูบาอาจารย์มา มันก็มาให้ลุงเต็ม เอาครับผมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงจะให้แอดมินเฮาเขียนใส่สมุดให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่ง เพราะเหลืออีกอยู่ 2-3 มื้อครับผม ก่อนหวยจะออกเนาะครับผมเนาะ แต่ว่าก่อนเฮาจะไปเบิ่ง เฮาขอขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณลุงเต็มครับผม ลุงเต็ม
ค่ะ
ที่ไปนำเอาตัวเลขเด็ดๆมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมแฟนช่องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับผมเนาะ เลขชุดเดียวครับผม สามตัวก็ชุดเดียว สองตัวก็ชุดเดียว แต่ว่าเฮาก็จะขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณขอบคุณคุณพ่อดัด คุณพ่อรัฐครับผม
สวัสดีครับ
คุณพ่อรัฐเนาะ เจ้าของพื้นที่เนาะ เพิ่นบ่สบาย ช่วงนี้เพิ่นป่วยครับท่านผู้ชม หมอนัดไปหาหมอจังใดจังไปเจาะ ไปเจาะเสือให้เลยว่าซั่น <laughs> หมอเจาะให้เสือให้เลย ไปหาหมอ ไปหาหมอนี่บ่ได้เลย ก็ไปหาหมอนี่มีแนวเฮ็ดให้โลดว่าซั่น เอาครับ ไปเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขที่ลุงเต็บเพิ่นขึ้นไปเอาอยู่ภูหงอนไก่ครับผม เอานำครูบาอาจารย์ เมื่อวันพระที่ผ่านมาได้ 624 ตามที่เพิ่นเขียนให้ใส่กระดาษครับผม ลุงเต็บเปิดเบิ่งว่าเห็นแต่ 24 แต่ลุงเต็บบอกว่าตอนช่วงนั่งสมาธิ มีคล้ายๆเสียงลมพัดมากระซิบบอกข้างหูว่า 6 ว่าซั่น ฉะนั้นแล้วลุงเต็บเลยว่าคันเอาสามตัวนี่เอา 6 ใส่เป็น 624 2442 แต่ลุงเต็บว่า 2442 นี่คันมาตรงมันสิมาเป็นตัวกลับเลยครับท่านผู้ชม มันจะเป็น 42 แต่ว่าลุงเต็บว่าระวังมันจะขึ้นจะลงแต้มหนึ่ง นี่ครับ ตัวเลขของลุงเต็บเนาะ ที่พ่อเทืองได้รอคอยมื้อนี้มา เพราะว่าพ่อเทืองนัดกับลุงเต็บว่าเดี๋ยวจังมาเอาใกล้ๆหวยออก ครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดาชาแนลหรือว่าไอสตาร์ชาแนลนะครับผมเนาะ ท่านใดที่ชมคลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภ โชคดีกันสุผู้ทุกคน โชคดีตลอดปีตลอดไป โชคดี มีตังค์ใช้ตลอดปีตลอดชาติเนาะครับผมเนาะ คลิปนี้พ่อเทืองขอตัวลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งลุงเต็บเพิ่นเฮ็ดขอตัวเลขกับเงินโบราณครับผม เป็นเงินสมัยเก่า พอดีพ่อรัฐเพิ่นมีเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ พ่อรัฐเพิ่นมี ลุงเต็บก็เลยว่าจะเฮ็ดให้เบิ่งอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่าบ่ต้องหาแต่กลางค่ำกลางคืนนี่ครับ เป็นเหรียญสยามรัฐ ช้างสามหัว แต่เงินเหรียญ 5 แต่สมัยเก่าๆของพ่อรัฐเพิ่นก็มี เพิ่นเอามาโชว์พ่อเทืองอยู่ พ่อเทืองว่าสิลอยเอา มันบ่มีเหรียญเดียว ก็เลยบ่กล้าลอยนะครับท่านผู้ชม <laughs> เว้าหยอกนะครับท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปถ่าเบิ่งตัวเลขกับลุงเต็บครับผม เพิ่นกำลังทำพิธีครับผมเนาะ
เท่าไหร่